ตอนที่แล้วเราคุยกันในเรื่องของ Simple 7 นะครับ ท่านไหนที่ ยังไม่ได้ฟังเนาะก็ลองไปติดตาม ฟังกันดูนะครับ ในเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับ การควบคุมน้ำหนักนะครับ ที่ Channel to be Happy นะครับ หรือว่าไปที่เพจร้านขายยาศาลายา นะครับ ก็ได้เหมือนกันเนาะลองเข้าไปศึกษากันดูฮะเพราะว่าสุขภาพเป็นเรื่องของเรานะครับ ไม่ใช่เรื่องของหมอต้องดูแลตัวเองมากๆนะครับ ประเด็นที่เราจะคุยต่อในส่วนของ Simple 7 นะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ผมเรียนรู้มาจากท่านอาจารย์สันใจยอดศิลป์นะฮะท่านไหนสนใจลองไปฟัง คลิปของท่านนะก็ฟังง่ายๆนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้จริง ในประเด็น Simple 7 ส่วนที่2นะครับ ก็คือประเด็นเรื่องของการควบคุมดูแลเรื่องของความดันโลหิตนะครับ ความดันโลหิตเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องสำคัญนะครับ มันจะบ่งบอกในเรื่องของระบบการไหลเวียนในร่างกายของเรานะครับ ซึ่ง ความดันโลหิตเนี่ยถ้ามันสูงเป็นโรคนะครับ แต่ถ้าต่ำเนี่ยเขาไม่เรียกว่าเป็นโรคนะครับ ความดันโลหิตสูงคือสูงกว่า 120/80 ขึ้นไปเนาะ ค่าในอดีตเนี่ยฐานนะครับที่จะบ่งบอกว่าเราเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 160/90 นะ แต่ก็นานแล้วครับหลายปีแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 130/90 แต่ว่าถ้าสูงกว่านี้ก็คือคุณเข้าข่ายเป็นความดันโลหิตสูง อาจจะต้องเริ่มใช้ยานะครับ หรือว่าบางคนถ้าไม่มากก็อาจจะเริ่มดูแลสุขภาพ มีการควบคุมอาหารควบคุมอะไรต่างๆ ซึ่งหมอเนี่ยเขาก็จะแนะนำเรา นะฮะสุดท้ายถ้าเป็นมากก็ต้องใช้ยา เมื่อใช้ยาแล้วนะครับ สิ่งที่ทุกคนเข้าใจตรงกันก็คือว่ามันต้องใช้ตลอดชีวิต ซึ่งจริงแล้วเนี่ยในทางปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยความหมายคือมันเกิดการระบบไหลเวียนของเราเนี่ยมันเสื่อม จนทำให้จะต้องเพิ่มความดันโลหิตเนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายสามารถสูบฉีดโลหิต หรือว่าดูแลส่งอาหารส่งน้ำไปได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นในผู้สูงอายุอะฮะความดันโลหิตเขาก็จะสูงกว่าค่าปกติอยู่แล้วนะครับ ผู้สูงอายุ 120/80 เนี่ยไม่มันมีหลายสำนักที่ถกเถียงกันนะครับ แต่ในทางปฏิบัติแล้วก็คือว่า มันก็ควรจะสูงกว่า 120/80 อะฮะนะอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอก 130 80 130 หรือเกือบ 90 เนี่ยเป็นผู้สูงอายุเป็นเรื่องปกติมาก นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ฮะที่เราจะคุยกันคือแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ ให้ดูแลความดันเราเนี่ยให้มันปกติ ถ้าในคนที่ยังไม่ได้ป่วยนะครับ เราก็คือเราทำให้มันแข็งแรงอย่างเงี้ย ความดันโลหิตอยู่ในค่าปกติ 120 80 ไม่เกิน 130 90 เนี่ยไปตลอด นะครับสำหรับคนที่ป่วยแล้วก็คือ ทำสิ่งเหล่านี้ควบคู่ไปกับการที่เราใช้ยา แต่ว่าเราไม่ได้พึ่งหมออย่างเดียวฮะสุดท้ายนะครับ เป้าหมายของเราก็คือว่าลดการใช้ยาให้น้อยที่สุดหรือหยุดยา บวกกับพฤติกรรมสุขภาพที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ผมสรุปมา 2 ข้อคือ1นะครับ ข้อแรกเลยครับ อาหารคือหัวใจ นะครับ อาหารคือหัวใจในการที่จะช่วยดูแลเรื่องของความดันโลหิตสูง นะครับ อันที่1นะครับอันนี้เราจะต้องทานผักผลไม้เนี่ยวันละอย่างน้อย5เสิร์ฟ คำว่า5เสิร์ฟคืออะไร5เสิร์ฟเนี่ยคือ1ถ้วยสลัดนะครับ1ถ้วยสลัด ถ้วยสลัดที่เราตามร้านนะก็จะประมาณว่าเหมือนถ้วยน้ำแกงไซส์กลางๆนะฮะประมาณ5ถ้วย นะครับถ้าเป็นแอปเปิลผลหนึ่งผลกลางๆนะฮะอันนั้นนะ1ลูกเท่ากับ1เสิร์ฟแปลว่าคุณต้องกินแอปเปิลประมาณ5ลูก ซึ่งจริงแล้วในทางปฏิบัติคือเรากินผสมผสมกันนะฮะให้มันครบ5ส่วนนะครับหรือฝรั่งเรียก5เสิร์ฟนะครับอันนี้คือประเด็นสำคัญที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย มันกินยากนะครับเราก็ปรับเปลี่ยนไปเป็นน้ำปั่นผักนะครับซึ่งเดี๋ยว ใน ตอนถัดๆไปก็จะมาแนะนำเรื่องของการปั่นน้ำผักกินนะครับซึ่งทุกวันนี้ผมก็ทำเป็นประจำกินกันทั้งครอบครัวแล้วเปลี่ยนแนวคิดเลยว่าน้ำปั่นผักที่มันไม่อร่อยไม่จริงฮะปั่นให้อร่อยก็ได้ไม่ต้องใส่น้ำแข็งไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับเราสามารถที่จะปั่นน้ำปั่นผักออกมาได้อร่อยมากแล้วกินได้ทุกวันเลย แล้วเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องของการกินผักนะครับ5เสิร์ฟได้ทุกวันนะไม่มีปัญหานะครับ อันที่2ก็คือ ธัญพืชไม่ขัดสีอันนี้พูดกันมาเป็น10ปีแล้วนะครับนะคนไทยก็ยังต่อต้านอยู่ว่า ธัญพืชไม่ขัดสีคืออะไรตัวแรกที่สำคัญคือข้าวกล้องครับง่ายที่สุดคือข้าวกล้องบ้านเราปลูกข้าวอยู่แล้วนะครับเมืองไทยปลูกข้าวนะครับแต่ชอบกินข้าวขาวเหมือนคนญี่ปุ่น นะครับคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาสีข้าวเพื่อให้ข้าวมันเก็บได้นานขึ้นนะเพราะว่าข้าวขาวเนี่ยมันจะเก็บได้นาน แต่ถ้าเป็นข้าวกล้องเนี่ยมันจะต้องแช่ตู้เย็นจะต้องใส่กระปุกสูญญากาศหรือกระปุกที่มันปิดฝาแน่นๆนะฮะ พวกเนี้ยเพื่อป้องกันไม่ให้มันหืนเร็วแต่ข้าวขาวไม่ต้องฮะกลัวแต่มอดอย่างเดียว นะกลัวมอดกลัวความชื้นเท่านั้น แต่ข้าวกล้องเนี่ย โดนอากาศธรรมดาเนี่ยมันทำให้หืนได้เสียง่ายกว่านั้นเราเลยไม่ค่อยนิยมแต่นั่นคืออดีตฮะปัจจุบันจริงๆก็คือข้าวกล้องเนี่ยมันแพงกว่าอยู่ละ สิ่งสำคัญของข้าวกล้องก็คือว่า1มันมีโปรตีนสูงนะครับข้าวปกติข้าวขาวไม่มีนะครับมีวิตามินสูงซึ่งวิตามินในข้าวขาวน้อยเพราะมันขัดสีเอาหมดแล้วที่สำคัญมันมีไฟเบอร์ นะครับมีไฟเบอร์ช่วยในการขับถ่ายเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณกินข้าวขาวมันก็เท่ากับคุณกินผักด้วย คุ้มมากฮะนะครับหัดหุงซะหน่อยฮะเดี๋ยวก็จะได้ข้าวที่มันนุ่มขึ้นมานะครับทานซะหน่อยเราจะชินและที่สำคัญมันหอมมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนที่1ของธัญพืชไม่ขัดสีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของพวก ถั่วต่างๆนะครับ มะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์วอลนัทนะครับหรือถั่วทั่วๆไปถั่วลิสงก็ได้แต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะการกินเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้ได้ไขมันเยอะเกินไปแต่พวกนี้เราก็จะกินสลับ นะครับบางคนเราไปกินเวลาที่เราลดน้ำหนักเช่นช่วงระหว่างวันแทนที่จะกินขนมใช่ไหมครับเราก็ซื้อถั่วนัทพวกนี้มาแต่คำแนะนำคือ ซื้อแบบไม่ผสมเกลือ ซื้อแบบไม่ผสมเกลือเพราะเรากินเยอะๆได้เกลือเยอะก็มีปัญหานะครับ นะที่ผมจะพูดต่อด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้สำคัญเนาะผมมาถึงผัก5เสิร์ฟธัญพืชไม่ขัดสีพวกข้าวกล้องนะครับแล้วมาถึงอาหารลดเค็ม ลดเค็มนะครับไม่ใช่รสเค็มอาหารที่มันมีความเค็มน้อยๆหรือจืด นะครับพวกนี้จะต้องปรับอาหารอีสานเราเค็มมากเค็มมากนะครับ นะใส่ผงชูรสผงชูรสก็เป็นโซเดียมเหมือนกันนะครับแต่เป็นโซเดียมที่มีความเข้มข้นสูงกว่า แน่นอนการกินผงชูรสทำให้รู้สึกมีรสชาติมันนัว อย่างนั้นแหละครับมันมีโซเดียมสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องลดอาหารพวกนี้ลงส้มตำ นะครับพวกลาบอะไรต่างๆพวกนี้ที่รสจัดๆเนี่ยถ้าเราเลือกได้เราเลือกแบบไม่ใส่ผงชูรสอันที่1อันที่2ให้มันจืดลงหน่อย การทำอาหารเองที่บ้านก็พยายามทำให้จืดลงเพราะการลดเค็มเนี่ยมันสามารถลดความดันโลหิตลงนะครับไปได้ประมาณ5มิลลิเมตรประหลอด นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้คือถ้าเรากินทุกวันความดันเราจะอยู่ที่ค่าอย่างเงี้ยมันลดต่ำลงมานึกออกไหมแต่ไม่ใช่ว่ากินวันนี้แล้วมันลดไปหมดเลยนะไม่ใช่นะ เข้าใจไหมฮะมันคุมอะฮะเพราะว่าอาหารต้องเข้าไปแล้วก็ออกมาแล้วเข้าไปใหม่ถูกไหมครับมันเวียนอย่างเงี้ยปัญหาคือเราจะเอาเข้าไปยังไงให้มันเหมาะสมเพราะฉะนั้นต้องลดเค็มลงนะครับ อาหารเป็นกลาง กินอาหารที่เป็นกลางด้วยนะครับตัวที่ผมแนะนำเลยแล้วก็มีอาจารย์หลายท่านนะครับอาจารย์อีกท่านที่ผมพูดถึงบ่อยๆก็จะเป็นท่านอาจารย์เจ็ดแก้วนะครับจากบุญนิยม ท่านจะดูแลในเรื่องของการแพทย์แผนไทยฮะแล้วท่านแนะนำเรื่องอาหารเป็นกลางนะครับอาหารเป็นกลางก็คือว่ากลุ่มที่มันกินแล้วเนี่ยไม่สร้างความเป็นกรดเป็นด่างให้ร่างกายตัวที่แนะนำมาก็จะมี1ก็คือพวกชาสมุนไพร นะครับตัวที่น่าสนใจคือชามิ้นท์ซึ่งประกอบด้วยพวกโหระพาสะระแหน่ กะเพรา หาซื้อได้ตามร้านนะพวกนี้ทำเองก็ไม่ไหวผมก็จะแนะนำว่าเนี่ยกินชามิ้นท์นะครับชาใบหม่อน พวกนี้สลับ แนะนำว่ากินตอนเช้าก็ได้นะครับ ก็เวลาที่พวกนี้เป็นใบชาสำเร็จรูปนะครับก็ชงน้ำร้อน นะครับทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีแล้วก็มาดื่มนานกว่านี้ก็ไม่ดีเพราะมันมีแทนนินมันจะทำให้ขมแล้วก็ทำให้ท้องผูกเพราะฉะนั้นชาสมุนไพรสามารถกินสลับเป็นเครื่องดื่มนะฮะเช่นกินหลังกินกาแฟก็ได้ครับสูตรผมไม่ซีเรียสเรื่องกาแฟแต่เน้นเป็นกาแฟดำนะครับ ตอนเย็นก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้เพราะชาสมุนไพรไม่ทำให้ ตื่นนะฮะเพราะมันไม่มีคาเฟอีนคุณก็ต้องเลือกดูนะครับท่านไหนสนใจชาชนิดไหนก็ตามลองคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับ ผมหาข้อมูลผมเล่าให้ฟังว่าจริงๆถ้าท่านไหนชอบกินชาเนี่ยมันจะเป็นสูตรสำเร็จนะครับที่ช่วยให้สุขภาพเราดีได้ตัวสุดท้ายซึ่งมันจะยุ่งยากนิดนึงก็คือการกินอาหารที่เป็นสมุนไพรทั้งหลาย นะครับแต่ก่อนเนี่ยผมยกเป็นตัวแรกเลยนะแต่ตอนหลังพอเราเริ่มทำ ปฏิบัติด้วยตัวเองเนาะกับคนรอบข้างจะรู้สึกว่าการกินอาหารที่เป็นพวกสมุนไพรจะยากกว่า ยากกว่าไอ้ตัว3หัวข้อแรกครับนะครับอาหารสมุนไพรเช่นอะไรครับเช่นถ้าเป็นเรื่องของความดันนะครับก็จะมีเรื่องเมล็ดแฟลก ฝรั่งนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้มันได้ผลก็เลยอยากยกให้เห็นมันหาซื้อตามห้างแต่มันต้องพรีเมียมหน่อยเมล็ดแฟลกเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือคุณซื้อสำเร็จรูปมานะซึ่งเขาจะคั่วมาแล้วล่ะนะครับคุณก็กินครั้งละประมาณ 1-2 ช้อนชา ทุกวันมันจะลดความดันโลหิตได้เยอะเลยนะเขาบอกว่าประมาณ10มิลลิเมตรประหลอดเลยเยอะพอสมควรนะครับ ตัวต่อมาควินัวนะควินัวนี่ของ โครงการหลวงเขาจะมีขายตัวนี้จะหุงคล้ายๆข้าวตัวนี้ก็ลดความดันได้ดีนะครับอีกตัวคือขึ้นช่ายหรือของฝรั่งเป็น celery นะฮะตอนหลังๆผมนิยม celery นะถ้าหาซื้อได้เพราะ celery อ่ะมันเก็บได้นานกว่าแล้วก้านมันใหญ่นะครับไม่เหมือนขึ้นช่ายเก็บไว้แป๊บเดียวมันก็จะเปื่อยละเพราะฉะนั้น celery เนี่ยเวลาเราจะกินเราก็มาปั่นนะ ปั่นเป็นน้ำปั่นผักอันที่หนึ่งอันที่สองคือหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็เอามาใส่พวกแกงจืดก็ได้นะครับเนาะก็ใช้คล้ายๆกับขึ้นช่ายก็ปั่นได้ ใส่แกงจืดได้แต่เวลาใส่ต้องใส่ปริมาณให้มันมากๆหน่อยเพราะพวกนี้มันเป็นอาหารสมุนไพรที่ช่วยลดความดันตัวต่อมาคือมะรุมนี่บ้านเรา ถ้าภาคกลางอาจจะรู้จัก มารู้จักกันน้อยนะไอ้ที่เป็นฝักอะฮะที่เรามาทำแกงส้มอะนะครับภาคกลางนี่ก็จะกินแบบไม่ปอกก็คือเอาใส่ไปแล้วมันรูดออกฮะใครเคยกินบ้างแล้วก็ถ้าภาคอีสานทางนี้เขาก็จะปอกแล้วก็กินได้เลยแต่ที่จะแนะนำคือยอดมะรุมนะครับลดความดันได้ดีนะครับหรือมะรุมฝักอ่อนเอามาลวกกินเป็นผักจิ้มก็ได้อย่างเงี้ยพวกนี้จะลดความดันนะแล้วก็อื่นๆอีกหลายตัวไม่ว่าจะเป็นพวกกระเทียมหอมแดงนะครับผักกลิ่นหอมทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะลดความดันได้ดีเพราะฉะนั้นคุณสามารถเอามาทำเป็นอาหารประเภทที่เป็นต้มผักแกงจืดหรือทำเป็น ผักจิ้มได้หมดเลยฮะเน้นเป็นมื้อเย็นก็ได้เพราะว่ามื้อเย็นเรากินผักได้เยอะแล้วถ้าท่านที่ฟังเรื่องลดน้ำหนักจะรู้ว่ามื้อเย็นเนี่ยเน้นผักไม่จำเป็นต้องกินแค่สลัดผักครับกินเป็นผักจิ้มข้าวนิดหน่อยก็ได้ทำได้เหมือนกันนะครับบ้านทางอีสานเราเรียกจิ้มแจ่ว เนาะเอาผักมาจิ้มแจ่วอย่างเงี้ยแหละไม่เน้นเนื้อมากนะครับถ้ามีเนื้อก็เป็นเนื้อปลาหรือเนื้อไก่ก็จะดีนี่คือส่วนที่1อาหารคือหัวใจยาวนิดนึงนะแต่ว่าเอาไปใช้ได้เลยนี่คือสูตรสำเร็จนะถ้าคุณคิดว่าคุณชอบตัวใดตัวหนึ่งหรือหลายๆตัวคุณเอามาประกอบกันแล้วกลายเป็นสูตรของคุณได้ ครับในหัวข้อที่2นะครับ ของเทคนิคการดูแลตนเองในเรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการนอนอย่างถูกวิธี การนอนอย่างถูกวิธีนอนยังไงนะครับนอนให้หลับ คนง่ายๆนอนให้หลับ หรือจริงๆแล้วการนอนมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราเน้นอยู่3ประเด็นหลักนะครับก็คือ การนอนอย่างถูกวิธีอันที่1ก็คือถูกเวลาคำว่าถูกเวลาแปลว่า เราจะต้องนอนตามนาฬิกาชีวิตนะครับนาฬิกาชีวิตเนี่ยเขาจะบอกเวลานะเวลากินเวลาย่อยอาหารใช่ไหมครับเวลานอนเวลาทำงาน ตัวนี้เวลานอนเนี่ยมันจะอยู่ช่วงตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสองนั่นหมายความว่าเราจะต้องหลับสนิทหรือหลับลึกเนี่ยช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองแปลว่าเราต้องเข้านอนประมาณสัก4 ทุ่มเพราะว่ารอบการนอนแต่ละรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก2ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานอนประมาณสัก4 ทุ่มเที่ยงคืนก็จะหลับสนิทพอดีแล้วช่วงเที่ยงคืนก็จะมี งานวิจัยบอกว่ามันจะมีโกรทฮอร์โมนนะครับที่หลั่งออกมาเพื่อตัวหลักก็คือว่าเพื่อซ่อมแซมร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไหนนอนหลังเที่ยงคืนนอนตีสองนอนตีสามนะครับต่อให้นอนถึง10 โมงถึงเที่ยงเนี่ยก็ยังโทรม นะเนื่องจากว่ามันร่างกายในรอบนั้นน่ะในวันนั้นไม่ได้รับการซ่อมเพราะร่างกายเราต้องซ่อมทุกวันนะฮะเพราะทุกครั้งที่เราขยับตัวทำงานมันก็จะมีการ break down มีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆระดับเซลล์นะครับซึ่งมันจะต้องซ่อมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครนอนดีก็สุขภาพดีผิวพรรณดีนะครับใครไม่อยากเป็นสิว นอนให้ถูกต้องครับ นอนอย่างถูกวิธีอันที่2คือนอนเพียงพอ คำว่านอนเพียงพอคือนอนประมาณ 6-8 ชั่วโมง นะครับโดยประมาณนะครับ5ชั่วโมงน้อยไปไหมขึ้นอยู่กับคุณภาพการนอนด้วยแต่โดยปกติเราบอกว่าประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงไม่จำเป็นต้องมากกว่านี้นะครับเอาประมาณนี้กำลังดีนะฮะแล้วก็ใน 6-8 ชั่วโมงนี้ควรจะเป็นการหลับอย่างมีคุณภาพนะฮะเพราะฉะนั้น 6-8 ชั่วโมงเนี่ยนอนกลางวันได้ไหมจริงๆทดแทนไม่ได้ผมมีคำถามว่านอนกลางวันทดแทนคืนได้ไหมนะครับถ้าจากหัวข้อแรกเนี่ยเราจะรู้ว่ามันทดแทนไม่ได้แน่ๆนะครับแต่มันก็จะลดความเมื่อยล้าได้เพราะฉะนั้นถ้ามันจำเป็นจริงก็นอน นะครับสุดท้ายนะครับนอนอย่างถูกวิธีก็คือจะต้อง เตรียมตัวนอนอย่างถูกวิธีนะครับแปลว่าอะไรฮะท่านเคยประสบปัญหานี้ไหมเวลานอน เวลานอนเนี่ย ตอนเย็นกลับมาปั๊บมันเหนื่อย ไม่ไหวมันเหนื่อยเปิดทีวี ใช่ไหมดู Netflix แล้วก็ค่อยๆเคลิ้มมาดูเคลิ้มเคลิ้มแล้วก็หลับ ตื่นมาอีกทีนะครับนอนไปประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยตื่นมาอีกทีประมาณสัก4 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มคราวนี้นะครับนอนไม่หลับแล้วตาจะค้างเลยคำถามคือเอ๊ะทำไมเราไปตื่นตอน4 ทุ่มอ่ะทำไมเราไม่หลับแล้วยาวไปถึงเช้าเลยเนี่ยน้อยนะฮะไม่ค่อยเกิดส่วนใหญ่คนเราจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราไม่มีการเตรียมตัวนอนที่ดีพอไม่ว่าจะเป็นการกินนะครับการเตรียมตัวเพื่อการเข้านอนต่างๆไม่มีเพราะฉะนั้นผมขอแนะนำวิธีการเตรียมตัวในการนอนว่าจะประกอบด้วย4ประเด็นหลักๆก็คือ1ทานอาหารให้พอเหมาะแปลว่ามื้อเย็นเป็นมื้อที่มันไม่ได้สำคัญมากนะครับผมหมายถึงว่ามันไม่ต้องการแคลอรี่สูงเพราะเราจะเข้านอนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทานน้อยหน่อยทานเป็นผักเป็นปลานะครับไม่เน้นแคลอรี่ก็คือข้าวน้อยหน่อยนะครับ เนื้อโปรตีนเช่นเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยเนื้อหมูเนื้อวัวน้อยหน่อยนะครับจะทำให้ย่อยง่ายที่สำคัญก็คือเมื่อมันย่อยง่ายตอนที่เราหลับเนี่ยอาหารไม่อยู่ในกระเพาะแล้วคือมันย่อยเกือบหมดหรือหมดแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราหลับได้ดีขึ้นคนที่กินอาหารรอบดึกนะครับเช่น 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยจะนอนยากเพราะว่าร่างกายเรามันยังใช้ไฟย่อยอาหารอยู่ผมใช้คำไฟย่อยอาหารจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนนะ เนี่ยแหละมันทำให้เรานอนไม่ได้ นะครับอันต่อมาก็คือทานอาหารไม่เกิน 2 ทุ่มที่ผมบอกไปแล้วถ้าหลัง 2 ทุ่มไปแล้วอาหารเหลือในกระเพาะเยอะคุณนอนยากนะครับหลับก็อาจจะหลับนะครับเช่นง่วงพอกินอิ่มมันก็ต้องง่วงใช่ไหมแต่มันหลับแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ตื่นมาทีนี้เราก็จะตาค้างนะครับต่อมาก็คือเตรียมตัวก่อนนอนเป็นประจำคำว่าเตรียมตัวหมายถึงว่าคุณต้องเตรียมที่นอนหมอนมุ้งกำลังจะเข้านอนนะครับเป็นการที่ร่างกายเราเนี่ยสมองเรามันจะจำว่าเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้แปลว่าจะเข้านอนแล้วอะฮะมันก็จะทำให้เราสามารถหลับลึกเป็นคำอธิบายว่าทำไมตอนที่เราเผลอหลับไปทำไมมันตื่น นะครับเพราะว่าจริงๆร่างกายเนี่ยมัน ยังรับรู้อยู่ว่าเรายังไม่นอนนะฮะมันยังไม่ถึงเวลานอนเดี๋ยวมันก็จะตื่นขึ้นมาต่อให้เงียบแค่ไหนก็ตื่นนะครับแต่ถ้าเราเตรียมตัวที่จะนอนแล้วเนี่ยเช่น 4 ทุ่ม 3 ทุ่มเราเตรียมตัวนอนสวดมนต์ปั๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำอ่านหนังสือนิดหน่อยนะครับเตรียมตัวนั่งสมาธิเข้านอนเนี่ยหลับยาวนี่คือการเตรียมตัวก่อนนอนซึ่งจะต้องปรับให้เหมาะสมด้วยแล้วก็สุดท้ายก็คือฝึกสมาธินะครับการฝึกสมาธิจะช่วยทำให้เราจิตใจสงบอันที่หนึ่งหายใจดีขึ้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือมันเป็นการฝึกหายใจยาวๆลึกๆมันทำให้ระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นนะฮะในตอนต้นเนี่ยผมพูดถึงเรื่องของการหย่อนยานของระบบทางเดินหายใจเช่นคนที่อ้วนเนี่ยไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับเวลานอนหงายเนี่ยนอกเหนือจากน้ำหนักมันจะกดไปที่ปอดแล้วนะครับไอ้บริเวณลำคออะไรต่างๆเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อของมันอยู่นะฮะเป็นกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยมันหย่อนยานมันก็จะทำให้ไอ้ช่องทางเดินหายใจเล็กลงนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราหายใจเข้าไปได้น้อยอากาศไม่พอเกิดภาวะหยุดหายใจระหว่างหลับได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องฝึกสมาธิซึ่งการฝึกสมาธิเนี่ยผมแนะนำว่าก่อนนอนก็ดีนะครับก่อนนอนสักหน่อยก็ดีมันจะง่วงเกินไปนะครับหรือไม่ก็ช่วงกลางวันที่เรามีเวลาก็ฝึกนะฮะก็ในเทปก่อนเคยสอนเรื่องของการฝึกหายใจเอาไว้นะครับท่านไหนลองไปติดตามดูนะครับย้อนหลังกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน โดยสรุปนะครับภาพรวมของเทคนิคการดูแลตนเองในเรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ย เป็นเรื่องง่ายๆที่เราควรจะเริ่มทำถ้าท่านไหนป่วยแล้วก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าจะต้องทำควบคู่กับการใช้ยานะโดยสรุปก็จะมี1ก็คืออาหารคือหัวใจหัวใจไงครับ1ทานผัก5เสิร์ฟทุกวันนะครับ ทานธัญพืชไม่ขัดสีข้าวกล้องนะฮะชาสมุนไพรลดอาหารที่มันเค็มนะอย่าไปกินเยอะอาหารสมุนไพรต่างๆที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องทานโดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้ยาอยู่แล้วเนี่ยควรจะทานพวกอาหารสมุนไพร เพิ่มเข้าไปบ้างนะครับ ส่วนที่2คือนอนอย่างถูกวิธีถูกอย่างไรบ้างมีถูกเวลานะครับถูกเวลาถูกเพียงพอนะครับแปลว่า 6-8 ชั่วโมงแล้วก็จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนอนด้วยนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะฮะท่านไหนสนใจสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ถ้าท่านชอบหรือรักใครก็ส่งกดแชร์ไปด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับผมในคลิปต่อไปก็จะได้เอาเรื่องต่างๆมาเล่านะท่านไหนสนใจเรื่องอะไรลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับแล้วก็ผมจะตามมาตอบแต่วันนี้ To be happy กับเภสัชเด่นไปก่อนครับสวัสดีครับ